โอเคขอบคุณมากครับ เรียบร้อย ครบหมดนะครับ ขอบคุณมากครับ โอ้โห วันนี้
มีหลากหลายท่าน
เป็นไงถ้า
หนุกมากจริง
สนุกไหมสนุกไหม
โอ้ยเนี่ยแบบผมเพิ่งเคยเจอภูกับพาเวลครั้งแรกนะก็
เป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไง
บอกเลยว่าคุณสองคนทั้งหล่อและดีดมาก <laughs> มันมาก น่ารักมากจริงแล้วก็
ค่อนข้างม่วน
วันนี้แบบเป็นการทำกิจกรรมที่เวลาผ่านไปเร็วมาก
ครับ
เราอยู่กันบนเวทีแบบเป็นชั่วโมงอ่ะ ผ่านไปโคตรไวเลย
จริงเหรอ
จริง
นี่เรายืนเป็นชั่วโมงเลยเราพูดไปเรื่อยไปชั่วโมงนึงแล้วเหรอเนี่ย
เอาจริงนะ อันนี้คือจบแล้ว
อยากต่อสองสองวันหนึ่งคืนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวช่วงท้ายให้ปูกับพาเวลฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตามหน่อยผมเชื่อว่า เอฟ ซี ทุกคนคงจะติดตามแล้วก็รู้ความเคลื่อนไหวคุณเป็นอย่างดี แต่บางท่านอาจจะเพิ่งมาเจอภูกับพาเวลเป็นครั้งแรก
อ่า
ฝากผลงานนิดนึงครับเชิญครับ
อ่ะ
สวัสดีนะครับทุกคนที่เดินผ่านแถวนี้นะครับ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแห่งนี้นะครับพวกเราภูพาเวลนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับจาก Pit Babe The Series ครับ
ครับผม
ก็พวกเรากำลังจะมีอีกหนึ่งเรื่องและอีกหนึ่งเรื่องเป็นสองเรื่อง
อ่าเป็นสองเรื่อง ก็จะมี Pit Babe ซีซั่นสองนะครับ ที่จะ on ในกลางปีนี้นะครับ ส่วนสิงสาราตายเนี่ยก็จะมาประมาณปลายปีนะครับ เป็นซีรีส์แนวสยองขวัญระทึกปกป้องลูกทุ่งเป็น feel นี้เป็น feel นี้
สุดยอด
แต่ถ้าทุกคนยังรอไม่ไหวก็ต้องติดตามกับรายการ
ชอบ
Boys Journey Outing ฟินนอกบ้านนะครับ
อ่า
ดูได้ครับ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ครับ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ทุกวันศุกร์เวลา สี่ทุ่มสิบห้า นะครับ สิบสาม อี พี แล้วก็ต่อไปด้วย Pit Babe สองเลยจ้า
Pit Babe สองเลยครับ
บอกเลยว่า สิบสอง คนเอากันตาย เอากันตาย
เออ แข่งกันตาย
อะไรนะ
แข่งแข่ง
แข่งกันตาย อ๋อ เอา เอาแบบแข่งขันกันตาย
เอาเอาเป็นเอาตายเลย
อ๋อ โอเคเอาเป็นเอาตาย
โอเค โอเค โอเค
เออ
โอเค โอเค
สุดยอด
โอเค
เคลียร์ก่อน เอาเป็นเอาตาย โอเค โอ้โหไปไม่ถูกเลยว่ะ นี่นี่เดี๋ยว
ครับ
ช่องช่องทางการติดตามก่อน เชิญนะ ไอ จี ทุกอย่าง Facebook TikTok มาเลยฮะ
อ่าเป็น ไอ จี ของ Pit Babe The Series แล้วกันก็พิมพ์คำว่า Pit Babe The Series นะครับ
ครับผมครับ
ใน ไอ จี ใน X อะไรเงี้ยมีครบเลยครับ แล้วก็พวกเราสองคนก็เอ่อของผมเป็น P A V L P H O O M นะครับ Pavel Phoom นะครับ ภูมิครับไม่ไม่ใช่ภูมิ
Yeah, you Poohpavel, no, Pavel Pooh, yeah, yeah, you know.
อ่าของหนูของหนู
ก็ ไอ จี ภูนะครับ ก็ P P O O H K T ครับ ง่ายๆจะไม่ง่าย
ครับผม
อ่า สั้นๆ
โอเค
อ่า
อ่ะ ไฮไฟครับ
ใคร ใคร ใคร
เฮ้ย เราเราทันนะ
มีมีอยู่เสียดายป่ะ
นี่มันมันต้องถ่ายอย่างนี้ พี่จำได้ว่าต้องต้องมีจออย่างนี้
คืออะไรอ่ะ
ทั้งดีใจเลย
ด้วย
คืออะไรอ่ะ
ทุกวันนี้เข้าไม่ได้เพราะจำรหัสไม่ได้
จำรหัสไม่ได้ Hotmail ทันเปล่า
ไอ้นะ
Hotmail
ฮอตเมลทัน
เอ็ม เอส เอ็น อ่ะ MySpace
ทัน
โอ้โหเราก็เหมือนกันเลย หนูไม่ทันหรอก
โอเค
หนูไม่ทันใช่มันเป็นไฮไฟ
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในทัชคลินิกขอบคุณที่มาร่วมเชียร์ภูกับพาเวลนะวันนี้บรรยากาศทุกอย่างแบบสนุกมากจริงแล้วก็ในส่วนของผมนะผมเป็นพิธีกรทำอะไรที่ไม่สุภาพไม่เหมาะสมผมขออภัยแทนทุกคนด้วยนะครับ
ครับผม
ก็วันนี้สนุกสนานมากขอเป็นตัวแทนแล้วกันนะครับของทัชคลินิกอวยพรให้
ครับ